สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Phraw Phraw นสันเทีย ชั้นปวส 1 สาขาวิชาพืชศาสตร์ รหัสประจำตัวนักศึกษา 033 ค่ะ การบริหารงานคุณภาพภายในองค์กร คือกระบวนการบริหารงานที่ประกอบด้วย นโยบายคุณภาพ วัตถุประสงค์ คุณภาพ การวางแผนงานคุณภาพ ระบบการบริหารจัดการเชิงคุณภาพ ระบบตรวจสอบ หรือการประเมินผล และการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ของพนักงาน และของสังคมค่ะ การจัดการองค์การ 1 มุ่งตอบสนองความต้องการของลูกค้า คือการมุ่งเน้นที่ลูกค้าโดย 1. สำรวจตรวจสอบและทดสอบความต้องการของลูกค้า 2. ตรวจสอบความต้องการของลูกค้า 3. ประเมินผลความต้องการของลูกค้า 4. การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้ากับองค์กร 5. สร้างระบบสื่อสารที่มีคุณภาพ 2. บริหารงานอย่างเป็นผู้นำ ผู้นำขององค์กรใช้หลักการบริหารอย่างเป็นผู้นำ เพื่อนำทางให้กับเพื่อนร่วมงานในองค์กร ไปสู่เป้าหมายอย่างคุณภาพ 3. การมีส่วนร่วมของพนักงาน สมาชิกทุกคนขององค์กรมีความสำคัญ ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จได้โดยเปิดโอกาสให้กับพนักงานร่วมคิด ร่วมสร้างสรรค์ หรือร่วมปรับปรุงแก้ไขปัญหาในการทำงาน 4. การบริหารโดยกระบวนการ กระบวนการประกอบด้วยปัจจัยนำเข้า กระบวนการดำเนินการ และผลลัพธ์จากการดำเนินงาน กระบวนการบริหารคุณภาพในองค์กร 5. การบริหารงานอย่างเป็นระบบ การมององค์กรจากโครงสร้างที่ประกอบด้วยฝ่ายต่างๆ ซึ่งมีหน้าที่เฉพาะ แต่การบริหารงานอย่างเป็นระบบ คือความสามารถในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ และเกี่ยวข้องกัน ให้ระบบความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายหรือหน่วยงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น 6. การปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่อง การปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่อง คือการสร้างมาตรฐานให้เกิดขึ้น 7. ใช้ข้อเท็จจริงเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจ การตัดสินใจใด ๆ ถ้าใช้ข้อมูลที่ถูกต้อง และมีระบบการจัดเก็บที่เชื่อถือได้ เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น และถ้าผ่านกระบวนการวิเคราะห์มาอย่างเป็นระบบ ย่อมทำให้การตัดสินใจมีประสิทธิภาพ 8. สัมพันธภาพกับผู้ส่งมอบอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกัน ผู้ส่งมอบหรือตัวแทนจำหน่าย มีความสัมพันธ์กับองค์กรโดยมีผลประโยชน์ร่วมกัน ดังนั้น สัมพันธภาพระหว่างองค์กรกับผู้ส่งมอบจึงต้องส่งเสริมให้ทั้งสองฝ่ายร่วมกันสร้างคุณภาพ การเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กร การปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมความสามารถ และทักษะในการทำงานของตนเอง หรือผู้อื่นให้ดีขึ้น เจริญขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายขององค์กร ประเภทของประสิทธิภาพ 1. ประสิทธิภาพของบุคคล หมายถึงการทำงานโดยสูญเสียเวลาและพลังงานน้อยที่สุด 2. ประสิทธิภาพขององค์กร คือการที่องค์กรสามารถดำเนินงานต่างๆ ตามภารกิจหน้าที่ขององค์กร โดยใช้ทรัพยากร ปัจจัยต่างๆ รวมถึงกำลังคนอย่างคุ้มค่า องค์ประกอบของการพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงาน ปีเตอร์สันและโพเมนได้กล่าวว่า องค์ประกอบของประสิทธิภาพในการทำงานมีดังนี้ คือ 1. คุณภาพของงาน 2. ปริมาณ 3. เวลา 4. ค่าใช้จ่าย จิตติมา อันสอนทิติพงศ์ พ.ศ.
2556 1. สิ่งแวดล้อมนอกจากองค์กร 2. สิ่งแวดล้อมในองค์กร 3. ปัจจัยองค์กร 4. กระบวนการขององค์กร การเพิ่มผลผลิต การเพิ่มผลผลิตในองค์กร โดยทุกคนมีส่วนร่วม 1. ด้านผู้บริหาร 1. ส่งเสริม สนับสนุน กระตุ้นและให้กำลังใจ 2. จัดหาสิ่งอำนวยความสะดวก 3. พัฒนาตนเอง 4. มีการวางแผนตัดสินใจที่ถูกต้อง 2. ด้านหัวหน้าพนักงาน 1. เป็นผู้นำ 2. มีวิธีการจูงใจ 3. จัดทำเอกสารคู่มือ 4. มีทักษะในการติดต่อสื่อสาร 5. พัฒนาตนเองอยู่เสมอ 6. ติดตามดูแลการทำงาน 7. สอนงานให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา 3. ด้านพนักงาน 1. ทำความเข้าใจ 2. เรียนรู้งาน 3. รับฟังความคิดเห็น 4. มีความเสียสละ 5. ทำงานเป็นทีม 6. มีความสัมพันธ์ที่ดี 7. รู้จักการวางแผน 8. มีทักษะในการสื่อสารที่ดี การจัดการความเสี่ยง ความเสี่ยงคือ สาเหตุที่กระทำใด ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ที่ไม่แน่นอน และจะส่งผลกระทบ สร้างความเสียหายความล้มเหลว ปัจจัยเสี่ยงเป็นสาเหตุหรือสาเหตุที่มาของความเสี่ยงที่จะทำให้ไม่บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ การจัดการความเสี่ยง กระบวนการปฏิบัติโดย บุคลากรทุกคนในองค์กร เพื่อช่วยให้กำหนดกลยุทธ์และการดำเนินงาน คือ 1. ความเสี่ยงทางกลยุทธ์ 2. ความเสี่ยงทางด้านการดำเนินงาน 3. ความเสี่ยงทางด้านการเงิน 4. ความเสี่ยงทางด้านกฎระเบียบและข้อบังคับ การจัดการความเสี่ยง 1. สภาพแวดล้อมภายในองค์กร 2. การกำหนดวัตถุประสงค์ 3. การบ่งชี้เหตุการณ์ 4. การประเมินความเสี่ยง 5. การตอบสนองความเสี่ยง 6. กิจกรรมการควบคุม 7. สารสนเทศและการสื่อสาร และ 8. การติดตามและการประเมินผล การจัดการความขัดแย้งในองค์กร ความขัดแย้งภายในองค์กรไม่ว่าจะเป็นการขัดแย้งระหว่างเจ้านายกับลูกน้อง หรือคนในระดับเดียวกัน แม้จะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยาก และไม่อาจจะแก้ไขให้หมดไปได้ แต่สามารถให้ลดการขัดแย้งลงได้โดยการบริหารความขัดแย้ง หากเกิดความขัดแย้งภายในทีม บทบาทของผู้นำทีมมีความสำคัญมาก ไม่ใช่แค่การจัดการปัญหาได้ดีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการมองการไกลในการป้องกันที่จะไม่ให้เกิดความขัดแย้งกับการทำงาน 5 วิธีจัดการความขัดแย้งภายในองค์กร 1. เปิดใจยอมรับความขัดแย้ง มีทัศนคติที่ดีในการมองปัญหา 2. เจรจาด้วยเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ 3. มุ่งไปที่ประเด็นไม่ใช่ตัวบุคคล 4. สรุปให้เห็นภาพรวมเพื่อหาทางออกส่วนรวม 5. หาข้อตกลงร่วมกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาที่ซ้ำรอย การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การปรับปรุงการแก้ไขเพิ่มเติม ความสามารถและทักษะในการทำงานของตนเอง หรือผู้อื่นให้ดีขึ้น เจริญขึ้น เพื่อบรรลุเป้าหมายขององค์กร ซึ่งจะทำให้ตนเองและผู้อื่น และองค์กร เกิดความสุขในที่สุด โดยการพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงาน มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาองค์กร หรือพัฒนาสังคม ประเภทของประสิทธิภาพ 1. ประสิทธิภาพของบุคคล 2. ประสิทธิภาพขององค์กร การพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงาน สามารถทำได้โดย 1. การวิเคราะห์ตนเอง 2. มุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลง 3. วางแผนก่อนการลงมือทำ 4. มองโลกในแง่ดีคิดบวก 5. การใฝ่หาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ 6. มีบุคลิกภาพที่ดี 7. การสื่อสารที่ดี 8. สมาธิเพิ่มพลังในความคิด 9. มีสุขภาพที่ดี ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ